<laughs> ฝายน้ำล้น ที่อำเภอจอมบึง
ระวัง
<laughs> ก็ระวังเหมือนกัน
ถ้าหล่นก็ปล่อยไปเลย
เออปล่อยไปเลย ถ้าหล่นก็ไม่ต้องหาแล้ว ทุ่งนาป่าเขามันก็ บรรยากาศชายทุ่ง มันก็สวยๆอย่างนี้นะครับ มันก็คลาสสิก ถ้าเราไม่แสวงหาอะไร แค่นี้ธรรมชาติก็เพียงพอแล้ว สำหรับการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่ ถ้าเราไม่ดิ้นรนก็ ไม่ต้องเดือดร้อนไปทำงานในเมืองใหญ่ๆ อยู่บ้านนอกเราก็สุขสบายแล้ว ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ปล่อยให้ชีวิตมันไหลไปกับสายน้ำครับ <laughs> แฟนหัวเราะ <laughs> ครับธรรมชาติสวยๆที่ ตำบลปากช่อง บ้านสูงเนิน อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ เอาภาพสวยๆมาแบ่งปันกัน วิวนั่ง นั่งเล่น สวัสดีครับ